ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka ครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับเพื่อนๆ ก็วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ อัลลิเกเตอร์ ให้ดูเนาะเพื่อนเนาะแต่คงจะเป็นการอัปเดตครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ เพราะว่าหลังจากที่ผมตื่นมานะครับเพื่อนๆ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย อัลลิเกเตอร์ ผมนี่อ่าอาการนี่หนักนะครับเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วครับ ก็พอมาเห็นตอนเช้าก็ดิ้นแบบนี้เลยครับ ก็ไม่รู้สาเหตุเลยครับว่าเกิดจากอะไรเนาะ จากที่ผม สันนิษฐานคร่าวๆนะครับ ก็จะมีอ่าพวกเรื่องน้ำนะ แต่เรื่องน้ำผมไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นอ่าอาทิตย์แล้วเนาะแต่อยู่ดีทำไมเป็นอย่างนี้ไม่รู้อ่ะจะน็อกน้ำก็ไม่ใช่นะครับผมว่าอ่า แล้วก็เรื่องที่สองนะครับก็เป็นอาหารเนาะ ผมก็จะให้อาหารเขาเป็นกุ้งนะครับ กุ้งสดนะครับแต่ว่า มองว่ากุ้งสดนะครับมันก็จะมีอ่าพวก บางทีจะมีอ่าพวกยาพวกสารเคมีอะไรล้างไม่สะอาด อาจจะมีอาจจะเกี่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอันนี้เนาะ อืม แล้วอย่างหนึ่ง ก่อนที่ เขาจะตายนะครับ เมื่อคืนนี้ผมลงอ่าปลาไทเกอร์นะครับด้านล่าง ล่างขวานะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นอยู่ แล้วผมก็อ่าสันนิษฐานเล่นๆนะครับอีกข้อนึงเนาะก็คือเจ้าปลาไทเกอร์นี่แหละอืมแต่ไม่รู้ว่าเป็นไปได้มากขนาดไหนนะครับ เพราะว่าอ่า ผมปล่อยเมื่อคืนนี้อ่า ตอนก่อนผมจะนอนเนี่ยแหละก็อยากจะเลี้ยงเป็นแบบปลาอเมซอนเนาะอ่าเป็นไทเกอร์ เรดเทล แล้วก็อัลลิเกเตอร์นะอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เวลา ปลาใหม่ๆลงมาเนี่ยอัลลิเกเตอร์ถ้าสมมติเล็กว่าปากมันนะมันจะชอบไล่งับเนาะ ไม่รู้ว่ามันไปไล่งับเอ๋ไทเกอร์หรือเปล่านะเพราะว่ามันจะมีเงี้ยงนะครับพวกไทเกอร์อ่ะ คล้ายๆเงี้ยงปลาดุกอ่ะเออ แล้วถ้าสมมติว่ามันรู้สึกไม่ปลอดภัยนะมันก็จะกางเงี้ยงเนี่ยออกมานะครับ และถ้าสมมุติว่าโดนตำไปนะมันก็คงน่าจะปวดมากๆอ่ะอืม ไม่รู้ว่าอ่าข้อนี้นะครับเป็นไปได้มากแค่ไหนนะแต่ว่าผมก็ สันนิษฐานไว้ข้อเนาะก็สามข้อ เรื่องน้ำเรื่องอาหาร แล้วก็ ปลาไทเกอร์นะ อะไรประมาณนี้ แต่อาหารนี่ผมก็ ให้วันเว้นวันนะก็ไม่ ให้เซตจนเยอะไปนะกลัวท้องมันจะอืดไม่ย่อยเหมือนกันนะอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ถ้าสมมติท้องอืดตายนี่คงอืดตายไปแล้วนะอืม เพราะว่าผมให้ประมาณวันละไอ้วันเว้นวันเนี่ยให้สองตัวสามตัวประมาณนี้เนาะแล้วก็จะเว้นวันหนึ่ง ตื่นมาก็เซ็งแต่เช้าเลยนะเพื่อนๆนะก็ ดิ้นอย่างนี้เป็นชั่วโมงนะเพื่อนนะก่อนที่เขาจะไปเนาะ ก็อืม ไม่โอเคเลยเพื่อนๆก็เลี้ยงดูอย่างดีมากๆนะก็ตัวนี้เลี้ยงมาประมาณสองเดือนนะเพื่อนๆซื้อมาประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะถ้าจำไม่ผิด จากจตุจักรเนาะ ก็โอเคครับประมาณนี้นะ ก็ตัวยาวมากแล้วอ่ะอืมน่าจะ สิบสามนิ้วสิบสี่นิ้วผ่านแล้วนะครับเพื่อนๆอืม ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆก็มาอัปเดตให้ดูนะ อัลลิเกเตอร์เป็นครั้งสุดท้ายนะครับเพราะว่าอ่า เขาก็ไม่รอดนะครับก็จากไป ก็เป็นความเสียใจนะครับของคนเลี้ยงปลาเนาะอืม ใครที่เคยเลี้ยงปลาแล้วตายยกบ่อนะครับ อะไรประมาณนี้มันก็ โคตรเซ็งอ่ะเพื่อนๆเออเราก็ดูแลเขาอย่างดีนะครับ น้ำอาหาร กองเกิงเนาะอืมไม่แบบ ไปเลี้ยงลุยๆอ่ะเออไม่แบบปล่อยชุยๆนะ อะไรประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวจะเอาไปฝังนะครับก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆตัวใหญ่มากๆเลย ก็มาดูอีกทีนะครับก็น้องเขาจากไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้ครับ อัปเดตอัลลิเกเตอร์นะครับเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก็เป็นความเสียใจนะครับของคนเลี้ยงปลาทุกคนแหละเวลาเลี้ยงปลาตายนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับมาอัปเดตตู้ปลาใบนี้นะครับว่าจะลงปลาอะไรนะโอเคครับแทนอัลลิเกเตอร์นะคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูสวัสดีครับ